เป็นจังไหนเลยแม่ป้า
มันเป็น แม่ป้ากับบ้านได้เห็นอยู่ได้ล่ะ เอาจังสีแม่ป้าสิเว้าสู่ฟังสูอยากฮู้จักบ่แม่สูหั่นน่ะ เกิดเป็นมือเป็นเว้นน่ะนะแม่ป้าบ่อยากเว้า
แม่แล้วเป็น
เปียกบ่กลางงานบ่สร้างหาเล่นแต่ไพ่ไฮโล แฮกต่ำแฮกสูงแฮกคุมใต้แฮกคุมเหนือบ่อยากเว้าว่ามันสิเป็นปีตีนสิบอยู่ทางใด
อีแม่แล้วเป็นปานนั่นติป้า
ปานนั้น
มันโพดอีหลีได้แม่สูบ่อยากเว้าซื่อๆคันบอกมานะมันโพดอีหลีแม่สูนั่น
ป้าป้าป้า
บ่อยากเว้าคักหลายไส้
เศร้าเว้า
มีมึงบัดนี้สูบ่ได้สูกู
กูตีนถีบมึงเอง ปาดติโท อีส่ง กูให้มึงสอนลูกสอนหลานในทางที่ดี มึงกลับเว้าพื้นกูให้ลูกกูฟังติแม่นบ่
บ่ได้ว่าเด้เอื้อยว่า
ฮะ
ไปทางใต้มันก็ต่ำไปทางเทิงมันก็สูงซั่นเด้
มันเป็นเรื่องของกูที่กูสิเฮ็ดอีหยังทำหยัง ใส่ เงินไปขายพวงมาลัยของสูอยู่ไส
เอา
แม่ครับ ผมกับน้องเนี่ยขายพวงมาลัยก็บ่ได้ปานใดดอกครับแม่ ปัญญาว่านั่นน่ะให้แม่น่ะเซาเล่นโบกเล่นไพ่ซา หาเงินช่วยตากับยายน่ะเป็นหยังแม่
น้อยน้อยเฮ้ยเฮ้ย มึงสั่งมากะมาสั่งสอนกูแท้กูเป็นเมียมึงนะ มึงบ่แม่นพ่อกูนะมึงอย่ามาสั่งสอนกู
ปัญญาบ่ได้สอนครับแม่ ปัญญาแค่อยากให้แม่ เซาเล่นการพนันหาเงินช่วยตาช่วยยายครับ
ปัญญา กูมาสูนกระดอก มึงเป็นพ่อกูหรือใด สั่งสิมาหานจ้าสั่งสอนกูได้ สู่ใหญ่มาย้อนกูเล่น การพนันมาป้อนมาสั่งสิมาก้าวห้าม หาหมองบอนสิตาย เลี้ยงสูไว้บ่ได้ สิมาเลือนความกู ผู้ไปใส่อยากอายคนว่าลูกสอนผู้เพียนเลี้ยง เว้าขึ้นมาอยากเอาค้อน ตี ตีกระบาลให้มันหมุน แนวเลี้ยงลูกบ่คุณตีสั่งสอนมึงกันนะ ลูกพี่ป้า หากระเทยลูกเวน เอ้ย สู้สองคน
เอาละบัด
บ่แต่ปากมันบ่จือบ่จำแม่นบ่ เจอแบบนี้เจอแบบนี้
อ้าว
แม่อย่าตีอ้ายครับ
เจอแบบนี้
จะตีลูก
สูต้องไปหาขายพวงมาลัยเอาเงินไม่กูใส่
หลานกูฮะเนี่ย
ถ้าสูบ่ได้เงินไม่กูแล้วก็สูตาย ตาย
เห็นหลานกูแห้งนะฮะเนี่ย เห็นจังได้อีเนี่ยจะคือหีน่ะ
ปัญญาเมืองไว้แก้ ม แนมน้ำผู้เป็น แม่
แต่มันหาสแตงอย่างมิตรตีมิตรขา
น้ำตาไหลหลังย้อยเจ็บซ้ำบ่ซ้ำได้
กอดกันเอาล่ะ
แต่น้อยใจ ปากบ่ได้
ปากกับปากบ่ได้
มีตั้งแต่ความผิดความคิดดีเป็นทางเลวพ่อแม่ตุน สังใจ ไร มา เหลือใจ เอาให้
เหลือใจน้ำลงน้ำ
อีสม
มาเหลือใจเอาหาย
หลานกูเป็นหยังอีกแล้วบัดนี้
เอิงไป ได้บ้าง
มาบังเอาหลานเนี่ยเป็นอย่าง
แน
มึงเป็นหยังกูปล่อยเห็นแต่ลูกแต่หลานให้แต่มึงเป็นหยังเขาบ่เบิ่งลูกเบิ่งหลาน
่
ด่าตี
แม
เป็นหยังลูก
ตะขา
่บักลูกเต่า หรือเอานี้ ลูกผู้ใด
โอ้เป็นหยังจังหอจังสันปัญญา มันเป็นจังไดลูกคือห้องคือไห้สุมือสุเว้นแท้เดี๋ยวนี้น่ะ
ตาครับ
ยาทอด
ตาบอสบายตาให้ดีหรือบ่ครับตา
ไทยแน่คือละลานเอ้ยว่าแต่ว่าเป็นหยังก็ยังพากันฮ้องกันไห้แต่เป็นปัญญาอาทรนะครับ
คือว่าจังซี่ดอกครับตาครับยาย แม่ลินดานะมาขอเงินปัญญากับอาทร
เอาอีกละ
ปัญญากับอาทรบ่มีให้ แม่เลยตีปัญญากับอาทรครับแม่
ทั้งตีทั้งตบแม่ทั้งเสีย
มึงเป็นหยังเขาบ่เบิ่งหลานอีสุก
ป้ามันสิกาหอดข่อย
มือใดก็ปล่อยให้แต่หลานกูให้มันเป็นบ้านะแม่มึงน่ะ
เออ
อย่าไปถือไปซ่ามันเถอะลูกเอ้ย ไปลูกละ ไปหาอาบน้ำอาบทากินข้าวกินน้ำแล้วจังไปซื้อขนมไปลูกไปที่ส่ง
เออ แม่นความเมียว่า
พาหลานไปอาบน้ำ
ไปลาป้าแม่สิพาไป
พาหลานไปซื้อขนมเด้อมึงน่ะ ให้เบิ่งหลานบ่ได้ย้อนดิ
ไปหาอาบน้ำอาบท่า หาซื้อขนม